เอามาติดตามข่าวสารกันก่อนนะครับมื้อนี้นะครับหน่วยงานหลายหน่วยงานในพื้นที่ภาคอีสานนะครับได้มา ร่วมบันทึกเทปถวายพระพรชัยมงคลพระราชินีนะครับเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ที่ห้องแสดงหนึ่งส่วนบริหารกิจการโทรทัศน์ภาคตะวันออกอ่าภาค ส่วนบริหารกิจการโทรทัศน์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีนะครับที่อำเภอเมืองอุบลราชธานีหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนนะครับเดี๋ยวร่วมบันทึกเทปถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพระสกนิกรชาวไทยโดยในเรื่องนี้ครับมีหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนจำนวน ยี่สิบสอง หน่วยงานร่วมบันทึกเทปถวายพระพรชัยมงคลซึ่งมื้อนี้ก็ประกอบไปด้วยหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีบุรีรัมย์ยโสธรสุรินทร์ศรีสะเกษและอำนาจเจริญทั้งนี้เทปบันทึก ถวายพระพรชัยมงคลนะครับจะเผยแพร่และออกอากาศในห่วงวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีผ่านทางช่องทางโทรทัศน์หมายเลขสิบเอ็ดภาคอีสานและก็โทรทัศน์หมายเลขสอง เอ็น บี ที ทู เอช ดี สำหรับช่องทางออนไลน์ก็เป็นออกอากาศทางแฟนเพจ Facebook NBT UBON และก็ YouTube Channel ของทางฝ่ายรายการ NBT UBON ครับ